ม่วนบ่
มาพี่น้องเอ้ยกินข้าวเช้าแล้วก็ข้าวเที่ยงพร้อมๆกันเลยนี่นะ ขอพาดแต่กันม่วนงมป่าจน สวยสวยเพียงง่ายบ่ได้กินข้าว
มากินแล้วได้ปลาดุกมันก็ได้สีแดงมาอยู่
ไปเอาอยู่ไส
นี่ก้อยกุ้งจ้ะ
เมืองแดง
บอก
อุบราซิลจ้ะ
มีอยู่
โอ้
ปลาคอน
ยเออ ปลาดุกน้อยปลาข้อน้อยอืม
ให้เป็นร้อยไปลูกน้อยนะ มาเอาข้าวมาจกมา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 พอดี
ไปดีเด้อพี่น้อง
ยายขี
เมื่อนี้
ล้านๆกับลงมาพอดี
เมื่อนี้ญาติมา
บักอันต้าได้สะ
ออกนะ
เออ
อาทิตย์นึงลงมาเทื่อนึง
ไปเด้อยายนี่มาเด้อ
อาทิตย์นึงลงมาเทื่อนึง
คอยนี่บ่ท่านได้อาบน้ำล้างหน้าอีหยังเด้อคอยสิกินข้าวก่อนพี่น้องคอยหิว
ข้าวน้ำกันเลย มาเลย
เมื่อย
มาเด้อมาเลยใส่ตาได้ค่ะ
ร้านสาวก็ลงมาอีกแล้ว
กินยาเลย
เอากินกินกิน
เออ
เอาเด้อบ่เจ้าข้าวยัง
นั่นบ่เจ้าก็คือว่าบริจอยไปได้
กินข้าวก่อน
เออ
มาพี่น้องเอ้ย มาน้องกินข้าว
เออมาเด้อ เออ เอาไว้ให้ไอ้เนาะไอ้นนท์อยู่ ขนมทันแหละ ให้เบิ่งอ่ะ มันบ่อยากมันบ่อยาก
มา มายายนี่
ทีเดียวก็อยากกินน่ะ
โอ้ น้ำนะ
น้ำโอ
อืมเกือบกิน
โอ้ชีแล้วพูดทิพย์บริสุทธิ์ยังหนีเด้อ
โอ้พี่
ตรงนี้นะ
โอ้ยอยู่นี่
หิวข้าวจนสั้นนะพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุงเป็นไงมาแล้ว ใช้ตาเลยค่ะ
ออกนะ
เอาเห็นบอกเป็นผักหรือว่าเสือ
กะสิออกกินอยู่พุ่นละ
ว้าว
ได้มานำ
มันจะหมดแดง
ตัวมันตายแล้วก็อู้จะก็ปลาซิวพี่น้อง
เออแซ่บแหละโอ้ย
อู้ป่า
ซิวซิวมาเด้อเจ้านี้
ตามเนี่ย ตามให้สุก
รุ่นมือมันแซ่บเลยอยู่
เจ้าจับเอาเด้อเจ้าเพชรนะจับเอาเด้อโอจี
อืม
อืมที่มันบริอาร์ตได้ดีนะ
มาเด้อมาเด้อ
ในด่างมันนี่
อืมน่าเฮียอะไร
อืม อืมแซ่บ อู้แซ่บจ้ะ
เอาว่าขนมดิ
เนี่ยคือเดาดังมืออยู่
เฮ้เฮ้ออกไปไปกินอยู่พุ่นลูกไปไปนั่งกินอยู่
จะเดือดจ้ะ
มาแล้ว
พุ่นไป อย่ามา
ไปให้ทางเออดำไป
อย่ามาให้มันนั่งกินอยู่หันสักวัน
มามากินครับ
คือว่าอัน
หิวข้าว
รีบๆเนี่ยบอกแม่
ไปเออ
คนจะไป
แล้วลงไปละเด้อ
โอ้ยปานนี้สินั่งเลย
มาลองลูก
เอาอ่ะอ่ะ
อืม อืม
ต่ำยังเหรอ
ไม่
ยายตูน
การ์ตูนต่ำ
ตำสดจะนำไม่สมหักจังได้ไม่จะนำไม่สม
เบิ้ง
ชื่อเนี่ย
หน้าก็มาลืดอยู่
อืม
เอาสนค่ะเป็นโจ๊กง้มป่าจน
อืม
ลายบอกอ่ะ
เอากระดาษไปเช็ดให้น้องไว้ร้อยไปเช็ดแล้วถึงถ้าลงขยะเด้อ
ร้อยก็โตปลาดุกน้อยนะ
ละลาย
เช็ดดี
ตัวใหญ่มันนั่นนะปลาดุกพัน
มา
ช่างออก
อ้วนมันขึ้นมาตามให้นะเขาบอก
จอกมันถึงมาจะน้องครับ
ๆเช็ดให้น้องมันดีๆนะกว่า
มันบ่ออกเลย
เพื่อนก็ได้
สวัสดีด้วย ยายนี่บอกกินบ้า
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นคนแบ่งหมูให้กินคนซื้อหมูไว้
มันเผ็ดยังลูก
หมูจะจ่อยหมูตาย
มีแบ่งให้ยายคีขึ้นไปกินน้ำแล้วครับกัน
อืม
หมูให้กระต่ายอะ
เดี๋ยวไว้ลงไปฝากยาย
หมูเอื้อดำมันได้กระต่ายค่ะ
อืม
มือลงบ่ลงสูง
มันลายโตเลย
อะไรแต่มัน
อืม
ติดโรคอะไร
หมูไปก็
มันไม่
หมูดำ
หมูไปทางเราข้ามเราตายเมื่อข้อ
น้องไผ่ อุ้ย
อุ้ย
มันคือเอาลงในข่าวอันนี้ในอันนั้นแม่นแหละ
เราลงให้เธอไปจากหมูไปได้แล้ว
ตายแล้วก้อนอยู่
ลงทุนบอกลามเนาะ
แล้วก็รูปอีกขายแต่บ่ได้ราคาช่วงนี้
อยู่ กูจะกินคมๆเนี่ยนะ
โอ้ คอยใส่ขี้
หืม
คอยใส่ขี้
ไปคือกู หืมกูว่าคนลุงคมมาแล้ว
โอ้
เอา
มาใคร
อืม
ใส่ไปได้ก็ไม่จะใคร
ไม่ใช่หรอกพ่อใส่ มันไปใส่อ๋อเขาเชื่อความแสบแล้ว
ตะกี้กินผักชี
เอาแสบเลยเนาะพี่น้อง
แล้วแต่ผู้มัก โอ๊ยมีมี
โอ้ยห่อนให้ท่านกินข้าวไปได้แล้ว ห่อนมือเลยแหละ เราดังมือมืดอยู่
เป็นวัดตลอด
ไปให้เอ้ยเช็ดให้ไว้
อย่ามาทางนี้เด้อ เอาคุณเยอะๆอืม
ดูหาผู้ดำเลย
เราจะไปหาเอามากางแกงคือก่อน มาอ่าน มายาแล้ว
หน้าบอก หน้าเขาบอก
ย้ายหมักตามนะคะมันแก้เรื่อง
ในหน้าเขาน่ะบอก
นะครับ
หน้าอันกู
นะมันจะตาม
หน้ากูกู ไปตาม
อืม มันนอน
ไปมันนั้นร้าย บอก
แรงบอก
บอกนอนพี่พี่บอกเลยนะ
เออ
เออ
อืม
ไปเรียนน้ำไอ้นุ่มจนได้นอน
คุณห้า จัก
มันบอกไม่หมู
อ๋อไม่ถึงทาง
แบบบางเรื่องลงมาอีกคิ้วก็ไม่หมูอีก
มันคงก็เมื่อเขาลงมาเลยแม่เลย อืม
ไปคิว
อีคิ้วลูกอันนี้ก็ได้
อืม
ไปพิมพ์กับอยู่เฮ้ยเดี๋ยวกับอยู่แล้วหาหมดน
ว่ามันยังไม่จะเป็นยังไงตาย
เอาเดี๋ยว
ว่าเราบริษัทได้
เลยเอามาซ้ำหน่อยมันเอาบ่บ่เขาว่าบ่อยู่แล้วบ่เอา
แต่ของเฮาเขาเห็นได้ช่วยเด้เป็นบาทเด้ ไปแล้วนะขายทางใดคะ เขาก็ยังบอกเขา
เอามันเป็นยัง
เนาะพี่น้องเอ้ย
มันจอยปะ
ว่าก็มันบอกว่า ว่าเขาบอกให้ไม่ไหล
แล้วดูไม่ไหว
อืม
แล้วเดี๋ยวขาว่าหันกับขาขายแล้วเดี๋ยวขาอีก
ให้มันถูก <laughs>
มันจ้อย
เรื่องไพ่แบบ
ถูกอะไรนั่นกู
ร้อยสิบบาทนะ
อืม
มัน
คิดว่า
โอ้ยไปสิถือหรือกันแล้ว
มันอยู่คนยังค้างแล้วอยู่เล็กมากเล็กมาก มันไม่ได้ใช้ใจแล้ว
เอามา
เฮาเนี่ยแห้งมือเลขงูน่ะ ว่าว่าสิซื้อกับบ่ซื้อออกทั้งเวียดทั้งลาว
อยู่มาหอดเนาะ ถ้ามึงบอกกูมันซื้อ ต้องบอกที่ซื้อเห็นมันบอกเสือ
พันแล้วก็ลงมาแล้วก็เห็นงู ลงมานั่นในทาง
เอาเอาลง
อืม ว่าเลย คืนกับพันเห็นผีคนน้อย
อันนี้ยังไม่เหลือเออ
คุณพี่ก็ไปได้นอน
พันเลยเลย
บอยนอนบอกว่าให้มึงไปได้ได้แล้วปลุกเลย
พัดดีนอนเบลอเบลอนะที่
สิปลุกได้บ่
แล้วก็นอนอยู่คนละที่
ไม่ได้ยินไงจะใครพูดเนี่ยยังเขารีบของห้องยังไม่ได้ยินเขาว่าอยู่ข้างนอก
มันสิได้ยิน มันนอนหลับ
มันปวดหัวแล้วก็ ขำมือขำคืน
คือแตก
เฮาคือกัน
จะไม่ซื้อ
เป็นวิทย์ถูกละเป็นเช้า
นำแนวไปเลย
หากไม่ได้กินยาเลยเพิ่นมันก็กินยา
บ่กิน
คอยก็ไปกินมัน
ก็ไปกิน
นอนก็หัว
กันเศร้าย้อนยัง
หนาว
อยู่หั่นแหละ
เศร้าเอง
อืออันนั้นเช้าเองก็ลืมเบิ่ง
วันนี้อดไม่ได้วะไปซักยาคุณ โอ้ยซักขึ้นมาเหลือนมาให้น้องลูกเว้ย เอาไว้เอาไว้เอาไว้นะ อืมนะ
เดี๋ยวนี้แล้วมันบอกคอยปวดไปแล้วนอน มือไปไงชอบมันแล้วปวดหัว
ที่เพิ่นกันนั่นแหละคันบ่ไปภายในแล้วเนาะ
มัน
บ่ข่อยว่าจังซื่อ ไปงานศพผู้เฒ่าก็บ่ได้เกี่ยวหยังเลยซื่อๆอยู่คือว่า พวกแบบอันนั้นนะ อืม
โอ้ยพวกเจ็บหัวน่ะมีแต่ข่อยสามคนอีพรบ่ซีก็มี
เนี่ยพยาหาเนี่ย ปวดกระตุกเมื่อ
พวกอื่นก็บ่เห็นเขาจมว่าเจ็บหัว พวกนี้นะมักเจ็บมักปวด
อ่ะ
เฮาแฮ่งไปบ่ได้
แต่ใดมา บ่ได้แม่นว่าเป็นมื้อนี้มื้อตั้งแต่เกิดมาก็สุขภาพบ่ดีอยู่แล้ว ต้องป่วยผู้เก่า
พญาแย่น่ะกับพ่ออันนั้น
เขาของบ่เห็นเขาว่าปวดหัวมันได้บ่เลย
บ่ได้กลัวตัวนะ แล้วหักอึ้งอีกจริง
เขาเล่าขึ้นมามันอุ้ยช่วยอยู่แล้ว
เมื่อยไปน้องเว้ย
เค็ม
ก็จะได้กินข้าว
เอาเอาลังเธอก่อน
ทั้งลุมบ่เค็ม
ก็จะได้อันกินข้าว
เอาไปนอก
อืม กุนพริกจะนำ จะมากินบักพริกมา
อืมเอาพริกกับบริเพชรมาดอกครับ
อย่าว่าอะไรเมื่อคืนนี่กินบักพริกมาชุดท้ายมาเดียวเพราะว่า ขึ้นฮอดห้อยฮอดหูบัดนี้ตายโลดหาน้ำตาลมากินค่ะ
มันเผ็ดแต่ได้กิน
โอเคชื่อ
ตำน้ำไม่ส่งมียายตูน
อันนั้นแม่ใหญ่อันนั้น
เมียมันยังใช้เนาะ
เมียเพิ่นใช้
สั่งน้ำอันบันน้องแดง
ได้หลายแล้วชาวบ้าน
เช้า
หึ
ก็
เช้าบาทได้บักหลายหนึ่ง
อืม
คำหวานมีแต่คำหวาน
แต่เข้าอาก็ยังไปหาหมอเมื่อเช้า
อืมไปเอายา
ผมก็มา
ย้ายเขาอีกแล้ว
ก็เป็นหลังมา แซ่บเลย
เนี่ยอยู่
อันนี้
ยา
แต่ผมมัก
มามานะเพื่อน
แต่
มันดับนะ
เขาเห็นเขาอยู่ตรงร้อนมือไม่จบ
อืม
ข้าวคนกับข้ากระโตกเลยเด้อ
เฮ็ดระบ้าหมดเนาะ
กินข้าวกันกินไรคนของแซ่บได้ กินแล้วละคนนี่โอ้ยพอไปนั่น
กินบ่แซ่บคือเก่าแล้ว
มัน กินไปกินมาเรามีมาตลาดเขากินเขาก็บักอ้วน
จุ่มข่อยคือกันนั่นแหละ คนยี่ดอกแห้งลงกินแต่ข้าวผัดนั่นละมือจะทุเอ้ยบุญ บุญแล้ว กินข้าวผัดเลยเด้อเราอ่ะปในเมือง
อืมคือจ้ายัง
จะได้หรือเปล่า
เบิ่งจ้อยๆเนาะ
เอา
ไม่ได้ลงมารอบนี้บ่งาม
งานมา
บ่งามแล้ว
ขี้ไล่แล้วปะ ให้ขี้ไล่
ไปหาล้างหน้าดู
เจ้าของกินไร
ปลาดุกกับตัวใหญ่พอดีแกงกินเขาวะเนาะ
ในเทศเขาเราดูหาเราไปขายอยู่
อืม อืม
เมื่อนั้นนั้นได้
ท้องแจ๋ไอ้
ได้ลูกปลาคอน้อยนะไปขายได้เงินแปดร้อยบาท
ปลาดุกน้อย
โอ้ยโอ้ยที่กับก้อนเลยที่ไปแล้ว
เจ้าก็ไปเอานะคะ
อืมปลาดุกได้คือ
ไปเซนะ
เมื่อวานน่ะก็แดดแม่นๆก็บ่ได้อยู่
เหนื่อยสิ
อืม
กินกิน
ไปเอา ไปไปกินกับไอ้นนท์ไป ไอ้นนท์
เสือมันมันเสือน้องเลย
อืมมันขวมกับเบ้า ใช้ขนมน่ะเฮ้ยพี่เอาให้ไอ้กินน้ำไปเอา เอาลูกเอากินน้ำกันมาอะไรยังซื้อไม่อีกเอายังลายอยู่พุ่น
เอาเลย
อืมอย่าห่วง แม่จะซื้อไม่
อ่ะ จะไปปักช่อเขาเลย
มาพี่ไปซื้อขนาดนี้นั่น
บอกกิน น้อยกระควมอันนั้นนะเบิ่งแน่น่ะไปตั้ง
มามาให้อ้ายไปหรอ
เออซีฮะก็บ่ได้สนแล้วก็ได้บ่เมื่อเมื่อโลดเออดำ คอยสินอนลงไป สมอยากลงมาดีเนาะแม่เพิ่นว่า
มันหึงค่ะ
นั่งขาพรกินขี้กกเสาอยู่รับตา
มันสีโต๊ะ
ตื่นแต่ดึกๆนะ
อืม
ย่ออยู่อะ
พอบ่ให้ลงก็สิลงสิลงงานบ่มี
อืมใครว่ามันสิจะไปมันก็เนาะ
เออนนไปนั่งอยู่ไหนถวยมาอีกแม่เลย
ใส่แพงป้า
อืม
แต่ว่าให้แพงปลากีน่ะบ่แพงเพราะว่าปลากีมีนนนี่แล้ว
บ่แพงเนาะ ขึ้นเอาแล้วว้าว
แม่ยังบ่ได้ล้างกับพี
บ่แม่น
แกงหัว
ครับ
บ่แม่น
เดี๋ยวเรื่องแล้ว
อย่าดูดำนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวบางนั้นคือเขาก็แซ่บถูก
มึงจะกินข้าวบ่แซ่บหันไป
เบอร์ดำเช็ดให้ไว้
เสียงกับแม่
เอื้อยนะคะ ตามพะเยิ้มเอื้อยก็ได้
เสียงกับแม่แต่ว่าแม่ว่าแพงหมดแต่ว่าเลยกับป้า บอกว่าไม่ชื่อนี่ก็ยังว่า
แล้วไปหาเอื้อยเพื่อน
แพง
ต้องมาว่าให้อ้ายกินมือ ต้องซื้อไม่
แพงกับแพงจะไปมีกับไอ้นกแต่แพงนะ
กินน้ำกันลูกต้องซื้อไม่ถ้าซื้อซื้อหาย
มันเผ็ด
บ่แพงไอ้สีบัก กี่นะ หน้าบ่แพงไอ้สีบัก
หา
แพงลูก โอ้ยเอานี้หมูหน่อยแล้ว
ตัวอยากแปลว่าเด็กแบ่แล้ว
ไปที่เลี้ยงแบะแล้ว
เพิ่นบ่ได้เลี้ยงหมูเลี้ยงแม่
ใครเว้ายังเว้า
เลี้ยงแม่
นั่นน่ะบอก
เด็กแบ่
ผู้ดังอย่ามาใกล้หมู
คอยบ่เลี้ยงแล้วหมูนะคอยจะเลี้ยงแบะว่าซั่น
เจ้าต้องดูได้เลี้ยงแบะเจ้าได้ไปเลี้ยงมันได้
อืม
โอ๊ย
ตามป่า
อยากเจ้าแบบอยากเจ้าแบบมาเลี้ยงแข่งกับข่อยบ่
ทิพย์แบบอะไรชูมันในนะทิพย์
บ่เอ้ยผู้ดังบ่อยากเลี้ยง
ก็กินข้าวไม่แล้วก็เนาะ
มัน
ข้าวปากเดียว
ย่านเด้
ไปแม่
นอนนะ
กินข้าวไม่แล้วแล้วก็
ไอ้เลยโอ้
ย่านนอนเด้
มันก็เปล่าว่าที่อาบน้ำให้อันนี้เขาอาบน้ำ
การลงมาแพงปานนี้ลงไปอยู่ในปานนี้น่ะอย่าเฮ็ดโชกปรกปานนี้เราบ่ได้มักโชกปรก
หนาว มันหนาว
ให้โชกปรกแล้วปานนี้บ่อยู่น้ำ
อืม
หนาวคือแข
นั่นบ่ แถวกระทู
มีแต่แขวกันหน้า
น้ำกะอาบคนดี
คือต่างกันกับนุ่นนี่นะฮะเจ้า
อ้ายกินแล้วก็เมื่อยพี่น้องเลยเพื่อที่ได้กินข้าวเช้าขอบมิตรพักกันมวนย่นอยู่
อืมกิน
มองออกลอก
ไปหาปลาก็จนเพนปลาไปหิวข้าว
โอ้ยจุกเอาน่ะนะได้หูเดียวน่ะอยากพอสามสิบตก
ระวังเด้อมัน
กูว่าจกลีนายงู
นี่ เอา
ไปอยู่นายจะดึงปีกมาน้ำสิ
อืม
มันมีดอก
คอยเคยเราไปจกป่านะ
ขันปีกเนี่ยใครกูงูอยู่
โอ้ยมันน่ะกะงูหาจับหัวมันขึ้นมา
ว่าปลารถไอ้รถชิดนายชิดจนแค่สีรถอันความย่านนะ
เออจับหัวมันขึ้นมา
ว้าวไปทื่อตามชื่อจนหะย่าหาปลาขอดเลยอันนี้
เออเยืองเด้
เนี่ยบอก
ให้ใจกบโดนไหมมืออื่นพอดี
คอยนะว่าอยากกินกับชี้คมๆแต่ว่าชุบเพิ่นถ้าใส่ขี้เด้
น้ำแห้งมาเลยเนาะข้าวมัน
อืมเอามามา
มันบ่แพ้กระเพาะ
ชี้คมๆแซ่บๆไป
มาแต่ขาดเม็ดปน
เคยเอาแบตัวน้อยเลยเอาแบตัวน้อย
แบะนี่ใช่
ข้าวก็เป็นมื้อสวยโอ้ย
ปุ้นแบะมาให้ก้าวคุณ
เราอยากพักไปแล้ว
แบ โมเมนแบอยู่บ้านอยู่มอ
สวยคืองามอยู่
แบะผู้ใด
งามเบิ่งกับทางรุ่นว่ามาปีนี้สิได้ซ้ำเก่าบ่
เข้ายัง เข้าลา
โมเมน
ต่อยยัง
เข้ากี้
จะพ่อชื่อเขาอยู่โมห้า
ไม่ใช่
เข้าอุ้ย
เขายังลายอยู่
โมเมน
จ้ามันเขาเสือเป็ดเสือยังมันก็ยัง
กูอยากว่า ไม่อุ้ยออกไม่ยังจ้อย
จะเอาเป็ดตัวน้อย
กุ้มกินนะละ
บ่ไม่ยังเนี่ย
แม่หนู
เมนูได้ละอันนี้พ้น
นะ แล้วเช้าพูดไทยแล้ว
เมนูยังจอย
แม่หนูแม่จ้อยเนี่ยยังนอนอยู่
อืม อืมเอาน้อง
ออกเอ้ยออกน้องออกผู้นี้แล้วก็มาออกกับผู้นี้อีก
แค่เอื้อยแล้วแหละแล้วก็ห้องห้องว่าออกน้องฮะเอา
แต่น้องไม่ใช่หนูน่ะน้อง
น้องมาเถอะอุ้ยบ่
ไม่ใช่จ้อยน่ะก็น้อง
ไม่ไป
อืมเนาะ
อืม
เอาเขาก็มันบอกอุ้ยต้องมันเป็นปัวเลย
เราเป็นกรรมพันธุ์เป็นแม่
มันสองแบบ
ลูกกรรม ก็แม่เขาดอง
เอาอย่าให้บังเขาหามเป็นเก่าหม้อก็จะรู้ว่าเป็นสนู
อืม
ตั้งเว้าตั้งย่างเด็กเขาก็จับเขาอยู่แล้ว
นี่ต้องกินแบบนี้กินชดชด
หักตะลุกได้
อันออกมา
อืม
ตั้งเลยตะเกียบตะก่อน
ยังก่อน เขาหม้อแล้วแล้วก็ย่าง
ว่าเนาะ
โม
ออกมา
เขาเฒ่า
เมนแหละ
อยู่น้ำเพิ่นว่า
เอาเป็นอะไรนะ
อืมเอาไป
บัดออกมาก็ยังหามออกมาอยู่คือเก่าอู้ยจะสิตาย
เลย น่ะ
อืม
สองอันได้เลย อยากไปโรงเรียนไหมอ้า
ไม่ถ้าอุ้ยซุกใส่รถเข็นคือพยาคำสุกตามเด้
อืมกินไม่หรอก
แล้วก็ชื่อจบจ้า
ว่าจุกว่าคือว่าถือเขาว่าเห็นควันอยู่
พาไปเล่นแล้วก็ซุกมาส่งอีกอันนี้
บ่ปะ
แพ้หลายคนเลยเนี่ย
โชคไปมาซีมปะ
คือว่าเขาก็เห็นควันอยู่
กล้องพอดีก็
แล้ว ท่านนี่เอาท้องชอบ
จงมาแล้วคน
อืมแล้วก็
เมื่อไรผ่านใหม่
มาแล้ว
ทุกกระแก้วเอาไปไหว้เอารสชาติมากกับแก้มนะ
ทั้งไม่ได้จักสอบอยู่
ได้หกเจ็ด
ของเขาหกเอาไปนะ
กระเบิดแต่ว่า
บัดนี้ในเตา
อืมหก
ไม่ได้ได้หลาย
นี่ก็ได้อีกชามช็อป
เจ็ดแปดได้เก้าชอบลุง
ก็เป็นเก้าเออหลายๆเติบด้วยเนาะ
ได้ได้หก ลุงพันธุ์ได้หกชอบ
เราเราหาเจ้า
ไปพี่น้องเอ้ยกินนี่ก็เก็บภาพบรรยากาศมาซ้ำนี่จากกินข้าว
สบาย
รวมกันมื้อนี้ยายกี
ไปทางนางกับ
แซ่บ
ลงมาแซ่บ
ตลาด
คนนี่ก็ยุดตลาดไปลงมัน
ค่ะยายนี่ก็พักผ่อนค่ะหัวจะปวดค่ะ
พรค่ะบ่ได้พักผ่อนแล้ว
อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งลงมาเท่านึง
<laughs> พักผ่อนบ่ได้พักผ่อน